เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในหน้าเว็บ ARC Shop แล้วนี่นะครับโอ้โหเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมทำการมาเติมระบบ ID Pass นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มนะคนดูมาเดี๋ยวเราทำการมาซื้อ Robux ก่อนเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องทำการเติมเงินนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูแล้วกันนะครับ ระบบแบบกลุ่มกับ ID Pass นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองมาใช้ระบบเป็น ของ ID Pass นะ rate เนี่ยบอกเลยว่าเป็น rate 6นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเพราะว่า rate แบบกลุ่มเนี่ย มันแค่ rate 4.5 นะ แต่นี่เนี่ย ID Pass rate 6เว้ย rate ราคาเนี่ยมีแตกต่างกันเลยคนดูเห็นปะ อย่างเฟี้ยวเราทำการเติมเงินก่อนเลยละกันนะครับ โอเค ขอเติมเงินก่อนเลยละกัน นะผมจะเป็นอะไรดีเป็น True Money Wallet นะ นี่ไง Wallet ตรงกลางนะครับโอเคผมเนี่ยจะทำการโอนเงินไปเบอร์นี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมให้เราเนี่ยเข้า Wallet มาใช่ไหมทำการโอนเงินเลยครับนี่เลยเราทำการโอนไปเลยครับผมเบอร์นี้นะครับ โอเคเติมสักประมาณ130นะครับผม โอเค130จัดไปครับ เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ เอาเลขอ้างอิงนะครับผมตรงนี้นะ ใส่ไปเลยครับผมแบบชิวๆนะครับ โอเคเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยให้เรารอแป๊บหนึ่งก็ได้นะนี่คนดูเห็นปะ เขาให้รอนะครับผมทำการก๊อปเลขก่อน ทำการแจ้งโอนเงินไปเลยครับผม แจ้งโอนเงินไปเลยรอแป๊บหนึ่งนะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการเติมไปแล้วนะครับผมโอเคหลังจากนั้นก็ทำการ ซื้อแบบ ID Pass นะครับ ชื่อเกมผมก็ตามนี้เลยนะผมขออนุญาต ปิดได้ไหมปิดก่อนเลยละกันนะครับขออนุญาตปิดก่อนนะกันนะครับผมคนดูครับ โอเคคลิกเพื่อเติมจัดไปครับผม เรียบร้อย ผมก็ทำการซื้อไปแล้วนะคนดู เราก็รอไปเลยนะครับเอาละเมื่อคืนเผลอนอนไปนะเพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยละกันนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขอดู Robux เราก่อนจะเข้าหรือยังนะครับ โอเคเข้าแล้วครับผมเรียบร้อย โอเค ถือว่าเร็วมากนะครับ เพราะว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยครับ ผมไปใส่ login 2ชั้นนะ คนดูก็เอา login 2ชั้นออกก่อนละกันนะ ผมรับรองเลยว่าร้านนี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่ๆนะครับผมก็ เอา login 2ชั้นออกก่อนนะคนดูแล้วก็ค่อยใส่รหัสให้ตรงแล้วก็นั่นแหละนะครับผมก็อย่าลืมเอารหัส 2 ชั้นออกด้วย จะได้เป็น rate 6นะครับโอเค ตอนนี้เขาก็แบบกลุ่มก็ rate 5นะครับผมก็สามารถมาซื้อได้ในเว็บ ARC Shop เลยนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเว็บ ARC Shop อาจจะมีอะไรบ้างสุ่มของรางวัลนะครับ สุ่มของรางวัลก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับนี่เลย สุ่มได้ก็ทีละ10 point ประมาณนี้นะ ผมขอลองสุ่มดิมีหรือเปล่า ผมมีหรือเปล่าวะแป๊บหนึ่งผมมีกี่ point เหลือ10 point พอดีใช่ปะ ใช่ปะวะ ไม่เหลือเลยสัก point โอ้ตอนนั้นผมก็ลองดูนะเอ้ยเหลืออยู่นี่ไง10 point ไปช็อตนี้ ได้อะไรบ้าง เฮ้ยได้มา3 บาทเหรอ โอ้โห point ไม่พอไอ้ห่าเอ้ยแดกกูไอ้แก โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปที่ผมโปรโมทในวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับมีการขายอะไรด้วยนะขายรหัสด้วยนี่นะครับผมนี่เลยก็อย่าลืมมาดูได้นี่นะครับผมในเว็บ ARC Shop มีทุกอย่างนะครับเกม Free Fire ก็มีแล้วก็ Blox Fruits หรือว่า map อื่นก็มีนะครับผมขายได้หมดเลยนะครับนี่เห็นปะจะมีบอกไว้เลยนี่นะครับผมว่าเวลเท่าไหร่วันนี้นะครับในการรับฟาร์มมั้งนะครับผมหรืออะไรสักอย่างก็ลองเข้ามาดูได้นี่นะครับโอเคนะครับผมก็สคริปต์นี้ประมาณนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมอย่าลืมไปใช้ด้วยละกันเนาะเว็บ ARC Shop เนี่ยนะครับบอกเลยว่าบริการดีมากและอันนี้เนี่ยเป็นไอแก่โปรโมทด้วยครับผมหรือว่าเดือดซิซิโปรโมทเนี่ยนะครับผมไม่ต้องห่วงการโกงการเกรียนนะครับโอเคผมไปแล้วคนดูบ๊ายบายผม see you ครับผม